แป๊บนึงนะผมทำอันนี้เป็นลิฟต์ก่อนโอเค
เออ
ทำทำเป็นลิฟต์ได้ละ
แหม่ว่า
มาทุกคนอันนี้ทุกคนน่าจะงงนะว่าผมทำอะไร
นั่นก็คือดอแหละ
ใช่ผมทำดอ
แบบกระดอ
ใช่แบบกระดอ แบบที่เพิ่งมาใหม่ใน
โรบอก
ในเออ แต่มันก็ อืมนั่นแหละไม่ต้องไปสนใจมันหรอก
รีบลงแล้วคนก็ตาย
ไม่ตาย
กัน
หืมแป๊บนึงเดี๋ยวให้เพื่อนผมสร้างห้องก่อน โอเคทำเสร็จแล้ว มา แป๊บนึงแป๊บนึง เอาแบบนี้ชึบโอเค จึ๊บออกมาแล้ว
เออ
ผมทำเป็นดอเลย
อย่า
อันที่เขารู้ได้ป่ะโอเคเธอรู้ได้
เออ
เอาแล้วจานอยู่ไหนวะเอ้ยไม่ใช่จาน ไอ้กุญแจ จะเรียกว่ากุญแจเลยกัน เออ
ไม่มันจะ จะรู้ไม่ได้ไง
เออรู้แล้ว
ทำไมมาทะลุโต๊ะ
งั้นงั้นเอาอย่างนี้ <laughs> จิ๊บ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 
ไอการปิดคลิปนี้เลย ขอปิดคลิปนี้ก่อนได้ไหม
ทำไมอ่ะ
จะปิดกันขอร้องอ่ะ
เริ่มโอเค
เอ้ย
มาใหม่อีกที
ตอนนี้นะถ้ามาอยู่ที่ไหนเนี่ยโอ้โรงแรมนี่สวยจริง เก็บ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 
แบบเป็นคนภาคเหรอ
ใช่ กุญแจอยู่ไหนนะ
อยู่นั้นอะ ไม่เห็นนะ
นี่ได้แล้วกุญแจ
ในด่านต่อไปเราขอเล่นนะแบบ
โอเค นี่เปิดประตูคืออย่า
ด่านต่อไป stop